สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ พ้อกันนี่นะครับมื้อนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ครับ มื้อนี้ตรงกับวันพระใหญ่ครับ วันวิสาขบูชาครับผม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 มาเลาะเบิ่งนาครับ มันเป็นตาได้หว่านบ่ครับพี่น้อง บางเจ้าเขาเจ้าหว่านจนขึ้นแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ ตัวนี้ครับเป็นนาที่พ่อเพิ่นเฮ็ดครับ 8 ไร่ ไถหดแล้วอาทิตย์ที่แล้วครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วครับ จันทร์ก่อน เลทมาอาทิตย์หนึ่งก็ฝนตกมาใส่สองเทื่อแล้วครับ น้ำก็มีขังเป็นหม่องเป็นหม่อง ก็เบิ่งก่อนว่ามื้อนี้มันเป็นตาลงได้บ่ครับ บ่ได้ก็ค่อยเลื่อนไปเปลี่ยนเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขาเจ้ายังหลายคนอยู่บ่ทันได้หว่าน ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดก่อนบ้านก่อนหมู่เขาอยู่ครับ ยายนี่ เพราะว่าลาวบ่ค่อยมีเวลามานะครับ ลาวไปอยู่ทางอื่นครับ ซึ่งเขาเจ้าก็ไปกรุงเทพฯนำ ได้โอกาสเพิ่นจะหว่านก่อนเขาเลยครับนี่ ยายญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ ขึ้นยาวละ 2 อาทิตย์แล้วครับ ได้ประมาณ 10 กว่าวันแล้ว ขึ้นใช้ได้เลย แต่มันก็ดีครับ มันขึ้นก่อน มันขึ้นหนีหญ้าได้ครับ เพราะว่าพวกหญ้าไคเขียด หญ้าเม็ดน้อยๆ ซุมตระกูลเม็ดน้อยๆ ที่เราบ่ได้กำจัดหรือว่าคุมมัน มันก็ขึ้นตามบ่ทันข้าวแล้วครับ เพราะข้าวมันขึ้นไปไกลแล้ว พามาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งท่านะครับ เผื่อมันมีครับ คันบ่มีก็อาจสิได้วันเสาร์นี่นะครับ คันฝนบ่ตกซ้ำลงมาอีกครับ เสาร์นี่ก็คือเป็นกำหนดการที่จะเสาร์อาทิตย์สองมื้อเนี่ยต้องแล้วซุหม่องครับ เพราะว่าเหลืออยู่ประมาณสองหม่องที่มันหาทางเข้าบ่ได้ครับ ต้องเฮ็ดก่อนเขา เขาเจ้าจ่งทางไว้ให้ก็คือเขาบ่ทันได้เฮ็ดคือกันครับ นี่แหละครับ นานี่แหละ ไถหูดเมื่อวันจันทร์ก่อนครับ วันจันทร์ที่แล้ว อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ไถรอบสอง ดินออกจะดำๆเลยนะครับ ดินนี่ดินล้วนๆ ดินเป็นดินไถง่ายแล้วก็ปั่นง่ายนำครับ บ่เหนียว แต่ว่านาข้างๆนี่นะ เขาเจ้าใส่รถไถน้อยมาไถเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับนี่ เพิ่นน่าจะเป็น มันเป็นจกหน้าดินออกนะครับ มันก็เลยออกแดงๆ จกหน้าดินออกเพื่อจะฆ่าหญ้าหวายนะครับ แต่มันก็มีหญ้าน้อยหญ้าใหม่เข้าไปเกิดคือเก่าครับ เป็นการเกาหน้าดินที่มันเป็นสีดำๆแบบนี้แหละครับ ออกไป โอ้ มันโยนหญ้าใส่ทางนาพร้อม ไถจนดินแนบสนิทแจบสนิทอีกล่ะ รอบหนึ่งล่ะ เพราะว่ามันช่วงไถใหม่ๆเนี่ยดินเป็นก้อนบักอย่างงาม บัดฝนตกมาอีกสองเทื่อครับ ลงคือเก่าล่ะ บัดเซาจากไถแล้วล่ะครับ วันนี้ก็สิสงสัยก็สิได้ปั่นเลยครับ แต่ว่ามันหว่านมื้อนี้ก็ได้เด้อครับ นี่ก็ขอไปคุยกับคนในบ้านก่อนครับว่าสิหว่านบ่ เพราะว่ามันบ่มีน้ำขังนะครับ มันเป็นดินแบบดินนุ่ม บัดนี้เวลาตกลงมามันก็ส่วนมากขังบ่โดนนะครับ มันก็ซึมหาย ถ้าบ่นำลงมาแบบหนักๆอีหลีครับ ตอนนี้ดินมันก็อุ้มน้ำแล้วล่ะครับ คันตกมาอีกสองเทื่อหรือว่าเทื่อหนึ่งแบบแฮงๆเลยนี่ รับรองเลยครับ ขาวเลยครับ นี่ตัวนี้ดินเพิ่นแก่นนะครับ ดินมันแก่นนะ ตกมาเมื่อวานนะครับ นี่มีน้ำขังล่ะในนาเพิ่น เขาเจ้าก็มาส่องมาแนมหลายเจ้าอยู่ เพราะเขาเจ้าก็เบิ่งว่ามันมีน้ำบ่ คันมีน้ำเพิ่นก็ต้องปล่อยนะครับ เพราะว่าปล่อยก็เลทไปเป็นปลายเดือนนี่แหละครับ อย่างมากก็บ่เกินวันที่ 10 มิถุนาครับ ประมาณ 8-9 มิถุนาเนี่ย เขาเจ้าก็เริ่มเรียบร้อยไว้แล้วล่ะ เพราะว่าเลทไปไกลหลายมันก็บ่มีน้ำแล้วแหละช่วงนั้น เพราะว่าเดือนมิถุนาเป็นเดือนที่ฝนทิ้งช่วงอยู่แล้ว ได้โอกาสหว่านช่วงนั้นก็พอดีครับ อย่าให้มันเลทกลางเดือนมิถุนาไป หว่านไปจากนั้นข้าวมันก็ขึ้นบ่ดี มันก็งอกครับ หว่านหล้าหลายก็งอก นาเขาเจ้ามีน้ำครับ เพราะว่าเขาเจ้าจกหน้าดิน ดินแก่น มันก็ขังน้ำ ข้างล่างแข็งโป๊กเลยนะครับ แข็งแบบแก่นๆเลยนะครับ มันก็เลยน้ำบ่ซึมลง ตัวนี้ก็มีน้ำอยู่หม่องเดียวนี่ครับนี่ เนี่ยมีหม่องนี้หม่องเดียวครับนี่ นิดเดียว ถือว่าบ่มีผลต่อการหว่านดอก คิดว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าไปคุยกับเขา คันเขาพาเฮ็ดก็เฮ็ดครับ บ่เฮ็ดก็หาเฮ็ดแนวอื่นครับ หยุด ถือว่าเป็นมื้อหยุดพักผ่อนไปครับมื้อนี้ บ่ได้ลงไฮ่ลงนาก็อาจสิไปหาเฮ็ดธุระธุรังอย่างอื่นครับ เพราะว่ามันก็มีแนวเฮ็ดอยู่ มีน้ำขังเป็นหย่อมๆจุดๆนิดๆนิดนึงครับ ในมุมข้างหน้าที่ว่ามันโล่งๆ ที่มันลึกๆนะครับ นี่ มีอยู่จุดนี้จุดหนึ่งครับ มันก็ซึมลงหลายอยู่เด้ครับ เพราะว่ากันน้ำที่มันเหลืออยู่นั่น มันบ่แม่นน้ำส่ำนี้ดอกครับ มันซึม ตอนมันตกใหม่ๆบ่ได้ปริมาณส่ำนี้ดอก มันหลายกว่านี้ ดินหมู่นี้มันเป็นดินนุ่มครับ เขาเจ้าหว่านเบิดแล้ว ฝากไปพุ้นครับ นั่นงานสุดท้ายครับ งานสุดท้ายตัวนั้น งานใหญ่กว่าหมู่ครับ เพิ่งไถเมื่อวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันเหลืองานเดียว มื้อนั้นวันจันทร์น่ะผมไถมาฮอดงานนี้ครับนี่ งานต้นไม้นี่แหละครับ ฝนไล่ฟ้าฮ้อง บ่แล้วซ้ำ ก็เลยได้กลับเฮือนก่อน ก็จ่งไว้ บัดนี้วันอาทิตย์ถัดมาวันหยุดก็เลยได้มาไถต่ออีกครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับ แดดก็ออก แต่ว่ามีฝนรินปรอยๆ เด้ครับ รินซอกแซกซอกแซกมาค่อยๆ เหมือนเป็นละอองมันน่ะ ผมว่ามื้อแลงน่าจะรินเบิดคืนแหละ คิดว่าคันบ่ ต้องไปคุยกับเขา คันบ่หว่านมื้อนี้มันก็เสี่ยงแฮงที่จะเจอหนักลงกว่าเก่าครับ ถ้าหนักลงกว่าเก่าคือขาวถีบเลยล่ะครับแถวนี้ แล้วต้องใช้เครื่องมาดูดออกแล้วครับ หว่านตม แล้วก็ต้องใช้เครื่องมาดูดออก ดูดก็ดูด ขอดูดไปทางนาใดที่เขาบ่ทันได้หว่าน เขาก็ต้องไปหาหม่องระบายลงให้เขาอีก เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีคลองใกล้ๆ เด้อครับ เคยเจอวิกฤตอยู่เทื่อหนึ่งครับ หว่านช้าแบบนี้แหละ ขาวทุกงานเลย ต้องเอารถไถมาตั้งเครื่องสูบ โอ้ อย่างลำบากครับ เคยเจอปีนั้นล่ะ ปีเดียวพอเลย เป็นไปได้คันมีโอกาสหว่านได้ก็หว่านเลย มันหว่านพอได้อยู่ดอกครับนี่ มีปัญหาดอก ผมไปคุยกับเขาแล้วว่าสิไปเอาข้าวมาหว่านบ่ ก็เลยเฮ็ดให้มันแล้วไป มันก็สิได้เหลือน้อยลงครับ ซ้ำมีเวลา เดี๋ยวพาลงย่างเบิ่งดินครับ มันจะเป็นนุ่มๆ นี่ น้ำมีก็มีแต่ต้องลองแรงๆ จั่งซี้ครับ เดี๋ยวปั่นดินลงมันก็หายแล้วแหละ เกรด เอาผานดันหน้าดันลงจักนิดนึง หรือว่าปั่นเลย เนี่ย หม่องเห็ดเผาะออกประจำครับนี่ ใต้ฮ่มสะแบงสี่ต้น สามสี่ต้นเนี่ย เกิดในงานนาเลยเด้อครับ ในคันแท สิเป็นคันแทระหว่างงานนานี่ มีตลอดเลยครับ ยาวเลย เพราะว่าต้นสะแบงมันหลาย เชื้อมัน เชื้อหลักๆ เลยล่ะ ต้นสะแบง ต้นขะยอม ต้นยาง ยางนาครับ ไม้ประเภทนี้เป็นไม้เห็ดเผาะอยู่แล้ว ไม้ประเภทต้นที่มียางครับ เป็นไม้ประเภทของเห็ดเผาะอยู่แล้ว ยางนา ต้นขะยอม ต้นสะแบง นี่นะครับ คันแทเห็ดเนี่ย เพราะต้นสะแบงมีถี่แฮง นกอะไรเนาะ กวักกวักกวักอยู่ ท่านนี่หาข้าวปลูกอยู่ได้ครับนานี่ เพราะมันเพิ่นขายเบิด เพิ่นว่าสิใส่ข้าวไอ้ 105 ครับ ข้าวมะลิใหญ่ 105 แต่ว่ายังแต่ทันได้ไปหาขอเขาอยู่ ไปเอาแบบเฮ็ดแล้วก็เอาไปคืนเขาไหมครับ บ่ได้ซื้อดอก นี่ครับ ฮอยขี้ฝุ่น ฮอยขี้ฝุ่นขี้ฝอยที่น้ำฝนตกมาเมื่อวานเมื่อก่อนครับ เวลาน้ำลดปุ๊บมันก็เอาขี้ฝอยมากองไว้ครับ แสดงว่าน้ำขังสูงอยู่ครับ ฝนตกแฮงอยู่ครับ แต่ว่าน้ำงานนี่มันเป็นดินทราย ดินทรายล้วน มันบ่อมน้ำดนนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ คันเฮาสิหว่านส่ำนี้ก็ถือว่าหว่านได้ครับ บ่ต้องไปรอให้มันแห้งสนิท หรือว่าให้มันซึมหายไปเบิดเลย ถ้ารอหนักกว่านี้ก็เสี่ยงข้างหน้าไปอีก จักสิตกมื้อใดอีก หรือว่าตกมื้อแลงก็บ่จัก คันมื้อแลงหนักอีกก็ซวยเลยแหล้ว เดี๋ยวเตรียมตั้งเครื่องสูบน้ำเลยล่ะครับ มันมีแต่คนมาเลาะเด้อครับ เพราะเขามาเลาะเบิ่งซอมเบิ่งว่านี่ มันเป็นตาได้หว่านบ่จั่งซี้นะครับ ส่วนมากเขาจะเน้นใส่เสาร์อาทิตย์นี่ล่ะหลายแฮง กับวันหยุดธรรมดานี่ครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์คือมื้อนี้ อย่างผมก็คือคันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ด คันบ่ให้คนอื่นมาเฮ็ด แล้วก็เจ้าของก็ไปเฮ็ดงาน หรือบ่ซั้นก็ต้องลาครับ พ่อใหญ่หนึ่งนั่น ลาวก็มาเบิ่งคือกัน นาลาวอยู่ข้างในครับ อยู่เลาะๆกุดเลย เขาเจ้ามีแต่ขี่รถเลาะหลายเจ้าอยู่ครับมื้อเช้านี่ เป็นตาได้หว่านบ่ล่ะ ฮ้องใส่กันอยู่ ฝนมาดีเดือนนี้บ่แน่เด้อครับ เดือนหน้าผมว่าถึงยาวเลยล่ะ พู้นล่ะสิเข้ากรกฎาพู้นจั่งสิมีอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็ดีแล้วล่ะ เฮ็ดให้ดินมันซุ่มโดน พอดินซุ่มโดนปุ๊บ ข้าวมันก็บ่ตายไง เพราะว่าข้าวมันก็ถือว่าทนแล้งได้ระดับหนึ่งอยู่ครับ เหี่ยวเหี่ยวส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็ฟื้นได้ ถ้ามันมีไอ้หมอกมีหยังกลางคืนตกลงมาใส่ เหี่ยวแบบสิบ่รอดมันก็รอดคือเก่า อันนี้เขาเจ้าจงทางไว้ให้ครับบ่ทันได้หว่านง่ายดอกเพิ่นว่า แถมมันเละนะครับ เละเหนียว ขนาดรถแล่นมื้อนั้นก็ยังเกือบติดลม ผมก็เสียวๆอยู่นี่หม่องนี้นี่มันเลิก หม่องบวกๆนี่บวกควายนอนนี่ครับ ล้อรถจมลงไปเกือบหายอ่ะ เสียวอยู่ ขามาต้องแล่นทางข้างครับแล่นทางข้างกันแท้ มีเจ้าเดียวนี่ครับผ่านได้ทางอื่นมันไปบ่ได้แล้ว มันผ่านหลายเจ้าแฮง อันนี้มันได้ผ่านเจ้าเดียวเข้าไปเลยครับ เบิ่งคุยมื้อนี้ครับคันจั่งใดก็ได้ออกมาครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ รีวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่ง ฮอดฤดูลงไร่ลงนาแล้ว แต่ฝนก็ยังบ่ทันได้ถิ่มให้จัก ถ้าฝนได้ถิ่มให้จักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิพอดีครับสิได้หว่านเบิดซุนาเลย นี่มันตกมาเร่งๆๆซุมื้อซุมื้อเลยครับ โอ้นั่นนาดงก็ถัดไปอีกนิดนึงครับ พุ่นละหม่องเถียง พุ่นละครับ ส่วนนั้นนาหัวดงอีกหม่องหนึ่งอันนั้นเพิ่งไถหุดอาทิตย์ที่แล้วครับ หม่องอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ